สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมบ่าวเอ็มไทยอีสานสตูดิโอคือเก่านะครับ จะมาแกะกล่องรีวิวกล้องติดรถยนต์ของ DENGO นะครับ เป็นรุ่น DENGO Armor นะครับ อันนี้ไม่ไม่ใช่แกะกล่องที่ซื้อมาครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกผมซื้อมา แล้วก็ใช้งานไประยะหนึ่งประมาณ สี่สิบ กว่าวันนะครับ มันจะมีปัญหาก็เลยส่งสินค้าเข้าไปให้ทางศูนย์บริการตรวจเช็คให้ เดี๋ยวจะมาแกะกล่องรีวิวกันเลยว่าเจ้ากล้องตัวนี้นะครับ เขามีอะไรมาให้บ้าง หรือว่าซ่อมอาการไหนบ้างนะครับ ที่ผมส่งไปก็คือ จะมีใบที่ส่งไปซ่อมนะครับ จะมีใบที่ส่งไปซ่อม อาการที่ส่งไปซ่อมก็คือว่าตัวเครื่องนะครับ จะจับสัญญาณ จี พี เอส ไม่ได้นะครับ แล้วก็จะมีการเปิดปิดเครื่องหรือว่ารีสตาร์ทเครื่องเองอยู่ตลอดเวลานะครับ ที่ผมส่งไปตรวจรายละเอียดก็ไม่ได้แนบการ์ดไปด้วย ไม่มีค่าใช้จ่ายในการซ่อมนะครับ เพราะว่าอยู่ในประกัน ตัวนี้เขาบอกว่า หมายเหตุเปลี่ยนสายชาร์จจุดบุหรี่ใหม่เป็นกรณีพิเศษนะครับ เดี๋ยวผมจะลองแกะกล่องว่าข้างในนะครับมีอะไร นี่ครับ เป็นกล้อง ตอนนี้จะเป็นสามกล้องสามตัวนะครับ เป็นกล้องสามตัว ก็คือมีกล้องภายในห้องโดยสารด้วย กล้องหน้ากล้องหลัง แล้วก็กล้องภายในห้องโดยสาร ถ้าอ่าสเปคของกล้องตัวนี้นะครับ ก็คือถ้าเราตั้งค่าบันทึกกล้องหน้าตัวเดียวนะครับ เขาจะบันทึกได้ที่ความละเอียดอ่า ทู เค นะครับ แต่ถ้าเราบันทึกสองกล้องหรือว่าสามกล้องเนี่ย มันจะได้กล้องหน้าที่ความละเอียด Full เอช ดี กล้องหลังความละเอียด Full เอช ดี นะครับ แล้วก็กล้องห้องโดยสารก็ Full เอช ดี เหมือนกันนะครับ ก็คือจะได้ความละเอียดกล้องหน้าไม่ถึง โฟร์ เค นะครับ ถ้าบันทึกสามกล้อง อันนี้ก็ตัวนี้นะครับที่ส่งไปเคลมนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นรอยมีการแกะซ่อมหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าซ่อมหรือเช็ค หรือสาเหตุเป็นเพราะที่จุดบุหรี่สาย power ที่เขาเปลี่ยนให้นะครับ ก็นี่คือตัวกล้อง อาจจะเป็นตัวเดิมนะครับ อาจจะมีการซ่อมแล้วก็กล้องห้องโดยสารนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าผมลองใช้งานแล้วประมาณ สี่สิบห้า วัน หรือประมาณ หนึ่ง เดือน เขาก็เลยไม่ไม่ได้มีตัวฟิล์มที่ติดหน้าเลนส์มาเพราะว่าผมดึงออกไปแล้วนะครับ จะเก็บไว้ก่อนครับ เราจะมาดูภายในกล่องว่ามีอุปกรณ์อะไรที่เปลี่ยนไปจากเดิมที่เราส่งกลับไปเคลมหรือเปล่า ชุดอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้ เป็น กล้องหลังนะครับ กล้องหลังที่ผมดูแล้วก็ สภาพ ผ่านการ ใช้งานมา ติดสนิมตรง น็อตนิดหน่อยที่ผมใช้งานอยู่ด้านหลังกระบะ ก็น่าจะเป็นชุดตัวเดิมมา แต่ว่าเขาเก็บสายมาให้ใหม่ ผมไม่ได้เก็บไปละเอียดขนาดนี้นะครับ แล้วก็ ที่จุดบุหรี่นะครับ ตัวนี้ที่จุดบุหรี่เขาบอกว่าเขาเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับ เป็นตัวใหม่ นะครับ เดี๋ยวจะลองไปใช้งานกันว่า มันจะ ปัญหาเดิมไหม หรือว่ามันจะแก้ไขได้ อาจจะเป็นที่สายนะครับ อาจจะปัญหาที่สายที่ มันรีสตาร์ทเครื่องเองนะ ก็ มีเท่านี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือ คู่มือก็เป็น เล่มเดิมที่เราส่งไปเขาก็ส่งกลับมา เพราะว่าผมเย็บเพิ่มนะครับ แม็กเย็บเพิ่มสามอันจำได้ แล้วก็จะเป็นใบรับประกันการเปลี่ยนสินค้า แล้วก็ใบที่เราซื้ออันนี้ครับ ซื้อผ่าน ซื้อผ่านแอปนะครับ ตอนนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะซื้อผ่านแอป Lazada นะครับ ช่วงโปรโมชั่น ก็เหมือนเดิมครับ อุปกรณ์ ก็ที่เปลี่ยนนะครับ ที่เปลี่ยนใหม่ก็จะเป็น ที่จุดบุหรี่นะครับ ที่เขา เปลี่ยนให้ใหม่ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวกล้อง สังเกตว่าตัวกล้องผมส่งไปนะครับ กล้องตัวหลักกล้องหน้าเนี่ย ผมจะดึง ฟิล์มกันลายของเลนส์เนี่ยออกไปแล้วตอนที่ผมใช้งาน ไม่แน่ใจว่าทางร้านนะครับ เขาจะเปลี่ยนตัวกล้องตัวนี้มาให้ใหม่ด้วย หรือแกะซ่อมแล้วก็ เปลี่ยนตัวชุดเลนส์ตัวนี้มา แล้วก็มี เลนส์อ่ามีมีฟิล์มมาให้ด้วย หรือว่าแค่เขาเอาฟิล์มมาติดนะครับ แกะซ่อมแล้วก็ติด ส่วน ตัวจับตัวนี้นะครับ อันนี้คือผมใช้งานแล้ว ปกติถ้าซื้อใหม่เขาจะติดกาว สาม เอ็ม ชนิดที่เหนียวนะครับมาให้ ผมแกะแล้วเขาก็ส่งตัวนี้กลับมาไม่เป็นไร แต่ว่าเราก็มีกาว สาม เอ็ม ชนิดที่เหนียวอยู่ เดี๋ยวเอามาติดตัวนี้ก่อน ก็เบื้องต้นก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนการใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ส่วนวิธีการติดตั้ง ก็จะมาทำการรีวิวแนะนำเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่ง ยังไงวันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ